กราบสวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เดอะ เบสท์ นะคะ วันนี้เรามาอยู่ในรายการสาระเลว อี พี หก ค่ะ
ก็วันนี้นะครับทุกคนอาจจะงงว่าทำไมมันเป็นสาระเลวนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ทำมาหลาย อี พี เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ทำต่อ อี พี ที่ห้ามานานมากแล้วนะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้แตะเกมมาประมาณหกเอ้ยสามวันนะครับเนื่องจากว่ามันไม่มีอะไรเข้ามาใหม่ผมก็ไม่รู้จะว่าจะอัปเดตอะไรนะครับก่อนอื่นนะครับผมใครที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กับผมด้วยนะครับแล้วใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับทุกคนคือเกมเนี่ยมันมีการอัปเดตมาวันนี้เลยนะครับซึ่งผมอัดในวันนี้เลยนะแล้วก็เกมเนี่ยตัวเกมมันก็อัปเดตใหม่ทุกคนก็สังเกตดูจากภาพ background นะครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีแบบโทนสงครามโลกสงครามนิวเคลียร์นะครับซึ่งจะเป็นธีมใหม่ในซีซั่นหน้านะครับทุกคนก็อย่าลืมติดตามกันได้นะครับอาจจะมีอะไรอัปเดตบ่อยๆนะในช่วงนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกสองเรื่องก่อนละกันนะครับสามละกันคือตอนนี้เนี่ยทุกคนอาจจะเห็น spoil กันมาบ้างแล้วนะครับก็คือเขาเรียกว่านี่ฮะคาตานะนะครับผมก็คาตานะเนี่ยก็จะเข้ามาแล้วนะครับผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้รับแบบไหนนะก็ติดตามรอชมกันได้เลยนะครับผมก็จะไปฝึกมาเล่นให้โหดแล้วจะมาบอกเทคนิคทุกคนนะครับแล้วก็อย่างต่อไปก็จะเป็นด่านนะครับซึ่งด่านเนี่ยทุกคนสังเกตเห็นไหมว่ามันจะมีด่านใหม่เข้ามานะครับแล้วในด่านใหม่นี้นะครับก็มีชื่อว่าด่านอะไรเนี่ยตูนิเซียเหรอผมไม่แน่ใจนะว่าเรียกยังไงผมก็กลัวเรียกผิดนะครับแล้วก็ถ้าใครรู้เนี่ยการออกเสียงนะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะครับผมกลัวเรียกผิดจริงๆโอเคแล้วอย่างที่สองนะครับก็จะเป็น Training Mode นะครับมันเข้ามาแล้วทุกคนคือ Training Mode เนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะผมเห็นเกม เอฟ พี เอส ไม่ว่าจะเป็นคอมหรือว่ามือถือนะครับหลายๆเกมเนี่ยก็จะมี Training Mode มาแล้วนะครับหลายคนอาจจะงงว่า Training Mode เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเลยแล้วก็แล้วด่านใหม่ของเราเนี่ยก็จะเป็นการสุ่มโหมดนะครับก็เข้าใน rank แน่นอนนะครับอย่าลืมไปฝึกกันได้นะตอนนี้เนี่ยก็มีบวก อี เอฟ พี ด้วยนะทุกคนอย่าลืมนะครับแล้ววันนี้นะครับทำไมมันจึงเป็นสาระเลว อี พี หก นะครับนี่แหละครับผม Training Mode เข้ามาแบบนี้นะครับผมก็จะมาฝากการบ้านนะครับสำหรับใครที่อยากจะเก่ง sniper นะก็ Training Mode มันเป็นโหมดที่ฝึกซ้อมและก็ฝึกเทคนิคในการยิงสไนได้ดีมากๆนะครับทุกคนนะเอาละครับผมในครึ่งค่อนแรกของคลิปนะครับผมขอเป็นสาระเลวนะครับแต่ว่าครึ่งค่อนหลังเนี่ยเป็นการรีวิวด่านใหม่กันดีกว่านะครับโอเคสาระเลวครับผมอือหือทุกคนกดไลค์กดไลค์เออทุกคนแล้วลืมบอกไปวันนี้ผมได้โกนหนวดมาเรียบร้อยนะครับผมเห็นคอมเมนต์เด็กๆนะบอกว่าโกนหนวดเถอะพี่โอ้โหผมนี่แบบ <laughs> กับต้องโกนหนวดอะครับเดี๋ยวเราจะไว้แบบหล่อๆนะตอนนี้ขอโกนก่อนแล้วกันโอเคครับผมก็วันนี้นะที่ผมจะมาสอนเทคนิคในการฝึก sniper นะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าการตั้งค่าเนี่ยผมบอกไปในคลิปที่ผมสอน sniper ในสาระเลวนี่แหละ อี พี อะไรไม่รู้นะครับทุกคนก็อย่าลืมไปดูกันก่อนนะแล้วก็ผมขออธิบายก่อนแล้วกันนะครับในโหมด Training Mode เนี่ยทุกคนก็สังเกตเห็นไหมว่ามันจะมีเป้าเคลื่อนที่นะครับแล้วก็เป้านิ่งนะฮะแล้ว อย่างต่อไปนะครับ อย่างที่สามเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าโดรนนะครับ การยิงโดรนเนี่ย sniper ก็ไม่ต้องฝึกก็ได้นะครับ มันอาจจะยากนิดหนึ่งนะนี่ครับผม มันก็จะมีการเก็บแต้มนะมีเวลาด้วยทุกคนสังเกตเห็นไหมว่ามุมขวาบนเนี่ยมันจะมีช่องการเก็บแต้มด้วยนะครับทุกคนแต่ว่าเราไม่ต้องไปซีเรียสตรงนั้นนะฮะผมจะมาบอกเทคนิคในการฝึก sniper นะครับฝึกยังไงให้ยิงคมฝึกยังไงให้ใช้ได้จริงนะครับใน อี พี นี้ทุกคนอาจจะได้ฝึกแบบเต็มที่ไม่ต้องกลัวใครมายุ่งไม่ต้องกลัว bot ไม่ต้องอะไรสักอย่างนะครับด้วยการฝึก sniper ของผมเนี่ยทุกคนจะเล่น quick zoom หรือว่าเล่นแบบว่าซูมยิงก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมขอสอนแบบซูมยิงก่อนละกันนะครับก็อย่างแรกเนี่ยทุกคนคือ basic step แรกเลยนะทุกคนหัดยิงเป้าเนี่ยให้โดนก่อนนะครับที่มันสไลด์สไลด์หมุนไปเนี่ยทุกคนก็ ยิงให้มันโดนก่อนนะครับอันนี้คือมันง่ายมากนะแต่ถ้าใครยิง sniper มาอยู่แล้วนะครับแล้วแบบยิงคมอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องฝึกก็ได้นะใน step นี้นะครับโอเคแล้วในส่วนต่อไปนะครับ step อีกสาม step ที่ผมจะว่าก็คือ step สอง สาม สี่นี้นะครับก็เป็น step ที่สำคัญมากๆเหมือนกันนะครับทุกคนนะก็คือว่าทุกคนเห็นไหมว่าเป้าที่ไกลที่สุดเนี่ยมันจะมีอยู่สองเป้าก็คือเป้าเคลื่อนบนลงล่างนะครับแล้วก็เป้าซ้ายขวาตรงนี้นะครับนี่แหละที่จะให้ทุกคนมาฝึก sniper นะครับผมไม่รู้ว่าทุกคนจะถนัดอะไรนะแต่ว่าผมขอสอนไปคูณแปดก่อนละกันนะครับก็คือว่าการเล่น sniper เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเล่นยิงใกล้หรือว่ายิงกลางขนาดนั้นนะครับเราควรที่จะเลือกในการเล่นแบบยิงไกลดีกว่านะครับผมก็เลยจะมาฝึกนี้นะโดย step ที่สองนะครับก็คือว่าทุกคนยืนนิ่งๆนะยืนนิ่งๆแล้วก็ยิงเป้าเนี่ยทุกคนเห็นไหม ยิงเป้าเนี่ยให้มันโดนนะครับคือยิงให้มันโดนให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ทุกคนค่อยไป step ต่อไปนะครับแล้วผมอยากให้ทุกคนดูตรงนี้นะครับคือเป้าเนี่ยมันต้องยิงสองครั้งนะครับเอ้ยมันต้องยิงสองครั้งนะครับมันถึงจะแตกนะนี่นะหนึ่ง สองนะครับก็นั่นแหละทุกคนควรยืนนิ่งๆแล้วก็ฝึกยิงเป้าตรงนั้นอ่ะให้มันแตกไปให้ใช้สองนัดนั่นแหละครับให้ใช้สองนัดให้มันแตกทั้งสองเป้าให้ได้นะครับนี่แหละเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะผมก็ยังไม่ได้ warm เลยนะครับ ยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับทุกคนอันนี้คือพลาดและอันนี้คือพลาดแล้วโอ้โหจะมาบอกเขาแต่เราสึกไก่อันนี้ผมยังไม่ได้ warm เลยทุกคนป่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สองนี่นะครับถ้าได้แบบนี้เนี่ยก็ฝึกไปเรื่อยๆนะใน step ที่สองนะครับ นี่แหละ ออกมาสิ ประมาณนี้นะครับถ้า step แรกเนี่ยทุกคนอยู่นิ่งๆแล้วก็ยิงได้แบบนี้นะครับก็ผ่านและ step ที่สองต้องให้ชินนะทุกคนไม่ใช่ว่าทำแป๊บเดียวแล้วมันจะเก่งนะครับแล้วก็เทคนิคที่สามนะครับก็คือว่าเดิน เดินแล้วซูมยิงนะครับอย่าหยุดเดินนะทุกคน เดินแล้วยิงนะครับเดินแล้วยิงทุกคนดูไหมทุกคนเห็นไหม เดินแล้วยิงเดินแล้วยิง step เหมือนเดิมนะอ้าวไม่โดนได้ไงวะเนี่ยคือเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือให้โดนสองนัดให้ล้มให้ได้นะครับสองนัดเนี่ยอย่าเอานัดที่สามให้มันล้มนะนั่นแสดงว่าคุณไม่ผ่านนะครับโอเคอ่ะทุกคนมาผมจะขอจริงจังแล้วรอบเนี้ยหนึ่ง สองเอาไม่โดนโอ้โหจบแล้วเอาใหม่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  ไม่ได้เราจะลักไล่ไม่ได้นะ เออสวย เอาไม่โดนเออ เออไม่โดนเออ <laughs> อันนี้ผมอาจจะจริงจังแล้วก็อาจจะว่าวนิดนึงนะทุกคนก็ทุกคนก็ฝึกประมาณนี้แหละแรกๆก็อาจจะยังไม่โดนนะครับหลายคนก็อาจจะหัวร้อนได้นะแต่ว่าการฝึกแบบนี้มันจะทำให้เราไปเล่นจริงได้นั่นเองนะครับทุกคนโอเคถ้าทุกคนแบบว่าเดินแล้วยิงได้แล้วเนี่ย step ที่สามนะครับเอ้ย step ที่สี่นะครับคือมันค่อนข้างที่จะสำคัญเหมือนกันนะใน step นี้ก็คือว่าสไลด์หันยิงนะครับสไลด์หันยิงเนี่ยก็คือมันจะเป็นการจุกที่เราเนี่ยจะเจอในระยะกลางซะส่วนใหญ่นะครับเช่นปุ๊บหันมายิงปุ๊บหันมายิงอะไรแบบนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องให้มันโดนสองนัดตายอะไรประมาณนี้ก็ได้นะขอแค่โดนก็พอนะครับในรอบนี้นะจะเป็นแบบสไลด์กระโดดแล้วก็ซูมยิงก็ได้นะครับสไลด์กระโดดแล้วก็ซูมยิงอันนี้เนี่ยมันจะเจอในระดับแบบว่า Legendary เขาเล่นบ่อยกันมากนะครับเช่นเวลาที่เราเจอแบบระยะใกล้หรือว่าระยะกลางนะครับแต่ว่าระยะไกลก็ใช้ได้นะครับแต่ step เนี้ยมันสำคัญมากสไลด์กระโดดแล้วก็ยิงนะครับอันนี้แหละมันจะเป็น step ที่สี่นะครับซึ่งเป็น step ที่ยากที่สุดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ทุกคนดูนะครับ ปึ๊บมาปั้งเห็นไหมโดนแล้ว เอ้ยยากหน่อยยากยากหน่อยแต่ก็โดนนะครับโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ step นี้เนี่ยมันจะเป็น step ที่ยากที่สุดแล้วก็ทุกคนลองฝึกดูนะครับ จริงๆแล้วไม่ต้องมาซูมเร็วแบบผมก็ได้นะครับเอาช้าๆก่อนก็ได้นะประมาณนี้แหละโดนอยู่โดนอยู่ โดนอยู่เอาไม่โดน โอเคก็ประมาณนี้แหละทุกคนฝึกให้มันชินนะครับทุกคนแรกๆเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าเออเราก็ทำโดนแล้วนี่หว่าอะไรประมาณนี้แต่ว่าหลังๆมาแบบยิงไม่โดนเฉยไปเล่นจริงอะไรแบบนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นมาสามวันนะเพราะว่าโทรศัพท์แตกเนี่ยแหละเออหลายคนก็น่าจะรู้นะผมกำลังจะเอาไปซ่อมนะครับเอาละครับผมในรายการสาระเลวในวันนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับในการฝึกนะอันนี้อาจจะเป็นแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะใน อี พี ที่หกนะครับเนื่องจากว่า training mode เข้ามาเนี่ยผมก็อยากจะบอกให้คนที่ฝึกหัดนะครับหรือว่าคนที่เข้ามาแรกๆเนี่ยมาฝึกได้ด้วยนะครับซึ่งเป็นที่ที่ฝึกสไนได้ดีมากนะครับดีจริงๆดีกว่าตอนที่เราไปเล่นกับบอทซะอีกนะครับทุกคนแล้วก็ปืนอื่นๆเนี่ยเช่นปืนใน Assault Rifle หรือ เอส เอ็ม จี เนี่ยก็สามารถมาฝึกได้นะครับฝึกได้หมดเลยโอเคป่ะต่อไปเราจะไปเล่นโหมดใหม่กันดีกว่าทุกคนซึ่งไอ้ด่านใหม่ไม่ใช่โหมดใหม่นะครับนี่ทุกคนเห็นไหม เออเนี่ยสงครามโลกสงครามนิวเคลียร์โอเคป่ะเราไปเล่นด่านใหม่กันดีกว่าคือด่านนี้นะครับผมต้องอธิบายก่อนว่าผมยังไม่ชินนะทุกคนคือมันเพิ่งเข้ามาใหม่อ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าด่านนี้มันจะเล่นง่ายหรือเปล่านะนี่ฮะมี graphic designer เออไม่ใช่มีแบบไฮไลท์ของด่านด้วยนะโอเคไหนๆก็พูดสไนไปแล้วขอเล่นสไนก่อนแล้วกันแต่ผมจะบอกไว้เลยนะครับว่าไม่ง่ายนะคนจริงๆหมดเลยนะไม่มี bot เลยนะครับในด่านใหม่นี้ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เป็น Search and Destroy แล้วผมก็ยังไม่ได้ warm แบบจริงจังเลยนะด่านนี้ผมเพิ่งเข้าไปเล่นได้ตาเดียวเองผมยังไม่ค่อยชินด่านนะแต่ก็เห็นใน พี ซี มาบ้างนะครับผมค่อยไม่ค่อยรู้จุดว่ะผมว่าตรงนี้น่าจะมากันแน่เลยลองดูหน่อยละกันเหมือนจะลง A กันหมดเลยครับเฮ้ยใช่ทุกคนไป A กันหมดเลยมามาตอนนี้ผมได้มาเป็น Search and Destroy นะครับแล้วก็ฝั่งผมก็เป็นฝ่ายกู้ด้วยลองตามไปดูกันละกันเฮ้ย มาดิครับมาดิครับมาดิครับผมบอกได้เลยว่าไม่ใช่บอทแน่นอนแอบว่ะทุกคนแอบว่ะผมตามเลยแล้วกันนะเฮ้ยมีซ้ายมีซ้ายมีซ้ายผมได้ยินเสียงเฮ้ย โอ้ยไม่โดน เออมาดิมาดิเต็มหัวไปขวามือฮะผมได้ยินเสียงนะ เมื่อกี้เมื่อกี้ มามาเนี่ยเนี่ยผมได้ยินตรงเนี้ย โอ้ยไม่ตาย โอ้เกือบตาย อู้แต่ละคนนี่เป็นกรอบแบบว่า Battle Royale กันหมดเลยนะ <laughs> คนดูจากฝั่งดูนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นบอทมีอยู่หรือเปล่านะแต่ผมไม่ค่อยเห็นนะเมื่อกี้ผมก็เล่นวอร์มมาตาแรกเจอ Legendary หมดเลยฝั่งนู้นน่ะ เอาเรื่องอยู่ไปครับผมลองไปฝั่ง A บ้างแล้วกันนะครับผมยังไม่ค่อยชินเลยมันจะโผล่ตรงไหนกันนะโผล่ตรงนี้ปะ ลองดักดูไหมนี่ไงนี่ไง นี่ไงฝั่ง A มาว่ะทุกคนผมรู้จุดแล้วตอนนี้อาจจะเป็นจุดดักอีกหนึ่งจุดนะครับเฮ้ยข้างบนว่ะผมได้ยินเสียงอ้าวตายหมดเหลือสองตัวตอนนี้ มันเก็บระเบิดแล้วเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะว่ะเพื่อนเราโดนเฮ้ยเฮ้ยใช้แบบว่า โอ้ไม่ตายโอ้โหถึกเกินอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ มันดักข้างหน้าผมนี่แหละ ไปขวาแล้ววิ่งเร็วมากผมไม่กล้าสลับปืนมาตอนนี้มีว่ะเอ้ยนี่ไง โอ้โหถือ sniper มาแบบนี้เดี๋ยวนะจุด A เหรอจุด A จุด A เพื่อนมันวางจุด A เอาตายหมดแล้วนี่หว่า <laughs> อาจจะชิวๆหน่อยนะครับช่วงนี้มันไม่ใช่ใน rank จริงๆนะผมอาจจะเล่นชิวหน่อยโอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนปืนก่อนละกันขอเล่นเป็นปืนแบบชาร์จบ้างนะครับโอเคเพื่อนเรากู้แล้วนะครับด้วยด่านฝึกซ้อมนี่เนี่ยมันก็จะมีสุ่มด่านไปเรื่อยๆนะครับจริงๆแล้วผมอยากได้แบบไม่ใช่ด่านวางระเบิดนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ก็มาเล่นให้ทุกคนดูแล้วกันก็ให้ทุกคนรู้อะผมก็งงเหมือนกันด่านเนี้ยไม่ใช่ว่าแค่ทุกคนงงนะครับ <laughs> ลองเล่นกันไปดูครับลุยกันเลยดีกว่าผมว่าจุด A จะเล่นง่ายกว่าจุด B นะครับถ้าเป็นฝั่งกู้นะแต่ว่าตรงเนี้ยมันจะมีจุดที่มันเจอกันตรงกลางไว้ทุกคนเนี่ย เป็นไง เกือบไปแล้วมาว่ะ อุ้ยวิ่งว่ะเฮ้ย ไม่ตายอ่ะ เฮ้ยมีคนมาหลังมีคนมาหลังมีคนมาหลัง โอเคสวย เหลือตัวเดียวนะครับไปจุด A แน่เลย จุด A ชัวร์ยังไงก็จุด A อ้อมตามอ้าวไปดูแล้วผมได้ยินเสียงเขายิงกันอยู่ไกลมาก โอเคเรียบร้อย สามศูนย์ นะครับ โอเครอบสุดท้ายขอ sniper อีกรอบหนึ่งแล้วกันอ่ะเปลี่ยนทันไหมเนี่ยโอเคไป sniper ละกันด่านใหม่ผมว่าเข้าใน rank อ่ะถ้าถ้ามันเข้าแบบใน rank ตอนนี้นะเอ้ยไม่ใช่ถ้ามันเข้าอ่ะแต่ว่าถ้านานๆไปอ่ะผมว่ามันน่าจะมีเขาเรียกว่าระเบิดสูตรเยอะแน่เลยเฮ้ย มาดิครับ เฮ้ยเหลือสองตัวฮะผมว่าระเบิดสูตรอะโยนแบบสนุกเลยอะจริงๆอยู่ไหนวะ เฮ้ย เอาอยู่นี่อยู่นี่หรออยู่นี่หรอเอาเพื่อนระวังจุดนู้นเนี่ยทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวผมได้ยินเสียงวะอยู่ในบ้าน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  เอาไม่โดน โอ้โอ้ โอ้ อ้า โอ้ทุกคนอะไรครับเนี่ยโอ้จบแล้วโอ้เกินโอเคสวยก็ด่านใหม่ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปวันนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะเนื่องจากว่าอัปเดตมาใหม่ผมขอเวลาไปศึกษาก่อนแล้วกันว่าการ nerf การ buff หรือว่าการเปลี่ยนแปลงในการอิโมจิร่างกายอิโมจิร่างกายเหรอวะก็คือการเคลื่อนที่เนี่ยมันผมรู้สึกว่ามันเร็วขึ้นนะในในตอนนี้นะครับแล้วก็การสไลด์เนี่ยไม่ติดขัดเหมือนตอนซีซั่นที่แล้วนะครับไม่รู้เดี๋ยวเราลองดูกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย